โลซับไกกับผมเจค Bon Ball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เราก็จะมาอยู่ในเกมอัปเดตของเดือนมีนาคมนะครับ เป็น Battle Pass นะฮะ มีอะไรเข้าบ้างเลย เราไปดูแบบเร็วๆเลยแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วว่า เออ แล้วก็อีกสอง part ก็จะเป็นเดือนเมษาแล้วว่ารถถังก็จะมาแล้วว่า เออ เขาว่าจะมารถถังมาเมษา เดี๋ยวเลื่อนไปพฤษภาครบรอบ สาม ปี Modern Warship อีก คอยดูนะ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่ๆครับเพื่อนๆงั้นเราไปดูกันเลยแล้วกันเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ของที่เข้ามาใหม่มีอันนี้ครับ อันแรกเลย จะเป็นเจ้า เอส พี เอส เอฟ หนึ่งร้อยสิบ เป็นฟริเกตของสเปนนะครับ เป็นเรือสเปนลำแรกในเกม Modern Warship นะ เจ้านี่มีคำอธิบายว่าเรือฟริเกตล่องหนหนักอเนกประสงค์ต่อต้านเรือดำน้ำที่กำลังก่อสร้างกับกองทัพเรือสเปน ระบบอาวุธ modular ของเรือให้ความสามารถทดแทนอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำด้วยระบบจรวดหลายลำกล้องสำหรับสงครามเป้าหมายบนผิวผิวน้ำนั่นเองผิวผิวน้ำโอ้ยกูเสียงเสียงเป็นอะไรเนี่ย อาวุธที่ให้มานะครับเป็น missile สองนะ ถ้าใครได้ดูช่องอื่นๆนะจะเห็นนะฮะ เป็น missile สอง burst ด้านหน้าด้านกลางเรือนะครับ ปืนใหญ่หนึ่งป้อมด้านหน้านะครับ แต่มีข้อดีคือปืนระเบิดสี่ป้อมนั่นเองนะครับ และถ้าถามว่าฉันจะไปต่อต้านเรือดำน้ำไหม ไม่ ฉันไม่ต่อต้านแน่นอน แล้วก็เป็นตอร์ปิโด ดี ที ซี เอ็น เอฟ สิบเจ็ด นะครับ ทำไมมันคล้ายของ อ๋อ เป็นตอร์ปิโดของฝรั่งเศสนี่เองนะ เป็นตอร์ปิโดอันเดียวกับเจ้า เอฟ เอส ปรางนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ปรางดิแปลงนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เป็นของอเมริกานะครับ ไม่ได้แถมอะไรมาพิเศษนะครับ Sentinel ยี่สิบห้า อาร์ เอฟ จี นะครับ เป็น เอ ป้องกันอากาศแบบปืนกล ต้องแรงมากแน่เลย แล้วก็ Sea Ceptor เอ เอ นะครับ อาวุธใช้ร่วมกับฝรั่งเศสเลยนะ ไม่มี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มีใช้อาวุธร่วมกับฝรั่งเศสหมดเลย เราต้องลองอัพไอ้นี่เต็มนะครับ ค่อยมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตัว status ของมันยังประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้อัพนะฮะ แล้วต่อมานะครับ เป็นเจ้าโดรนนะ อันใหม่ของเรานั่นเอง ไหนดูซิอยู่ไหน โดรนตุรกีนะครับ สำหรับเจ้าเบรักต้า อาคินซี่นะครับ น่าอ่านเป็นอย่างนี้นะครับ เอเคนซี่นะครับ ประมาณนี้นะ เจ้านี่เป็นโดรนโจมตีพิสัยไกลระยะเวลาบินนานนะครับ สัญชาติตุรกีพร้อมด้วยอาวุธอเนกประสงค์สำหรับภารกิจทางอากาศสู่พื้นดินและอากาศสู่อากาศ ยังไม่รู้ว่าเจ้านี่มันมีข้อดียังไง แต่เจ้าโดรนลำนี้มีจริงๆใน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 โลกนะครับ ก็คือบริษัทโดยผลิตโดยบริษัทเบก้านะครับ น่าจะซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วแหละ ก็เลยได้ได้เจ้าโดรนนี้มานะครับ ใครอยากรู้ก็ไปดูหน้าเว็บได้นะฮะ ก็มีอยู่นะครับกับเจ้าข้อมูลของโดรนลำนี้แบบชัดเจนเลย ก็ถ้าอยู่ในเกมเนี่ยไม่รู้ว่าจะโหดไหม เดี๋ยวจะลองไป test ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ค่าสถานะยังไม่รู้นะ ไปดูกันต่อครับ และก็มาจนได้นะครับ เป็นเครื่องบินจู่โจมนะครับ ผม ผมไม่คิดว่าจะเข้ามานะสำหรับเครื่องบินจู่โจม พี เอส เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องบินจู่โจมของโปแลนด์นะครับ ลองอ่านรายละเอียดครับ เครื่องบินขับไล่โจมตีอเนกประสงค์ของกองทัพอากาศโปแลนด์ ซึ่งมีความสามารถในการบินขึ้นระยะสั้นและจอดลงในแนวดิ่ง เฮ้ยเหมือน เอฟ สามสิบห้า เลยเหรอ โคตรเท่เลยถ้าอย่างนั้นน่ะ ต้องไปลองดูนะครับ แต่รูปลักษณ์มันก็ประมาณนี้ เจ๋งอะ แล้วต่อมาเป็นปืนใหญ่ใหม่นะครับ เอ สองสองสอง เบอร์แลกนะครับนะ หรือว่าเบอร์บิแลกนะครับ อ่านผิดอ่านถูกวะเนี่ย อ่านว่าอะไรนะ เบิร์กปะวะ อ่านได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวยังไงผมไปหาข้อมูลแล้วมาแจ้งทีนึง ระบบปืนใหญ่ป้องกันชายฝั่งลำกล้อง หนึ่งร้อยสามสิบ มม ของรัสเซียนะ โอ้ ความแรงไม่รู้แรงหรือเปล่านะฮะ อันนี้เอาให้ดูก่อนทีละชิ้นเลย แล้วก็ปืนยิงอัตโนมัตินะครับ เจ้าโบฟอร์ สี่สิบ แอล เจ็ดสิบ เอ็ม เค สี่ โอ้ ลูกละพันเว้ย ต้องรอดูว่าอัพแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูลายกันบ้างดีกว่า ไหนดูซิลายอะไรใหม่ นี่ ลายนี่ พลังกระทิงร้ายแรงเป็นไง พลังกระทิงร้ายแรง Blue Power นะฮะ Blue Power จริงๆ นี่ Star Tracer หรือว่า Star Gazer อ่านผิดเว้ย Star Gazer โคตรเจ๋ง และลายสุดท้ายคือ Water Success คือไหนวะ ไม่ใช่ Water Water Surface เออ นี่ไง ผิวน้ำครับ ลายผิวน้ำนี่ ทำไมลายมันเหมือนขี้เกียจคิดออกมาเลยวะ ธรรมดามากเลยลาย แล้วก็ต่อมาก็เป็นอวตารนะครับ นี่เป็นไง เซนทรอเลียน หนึ่งคนนะ โอเท่ มีใครอีกวะ นี่ ผู้บัญชาการทหารม้า นี่ Modern Marine ทหารชายฝั่งวะเนี่ย หลักๆของเข้าใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีเรือที่ได้ buff ด้วย ก็จะมีที่ได้ buff มานะครับ มีเจ้าซัมวอลนะฮะ missile เป็นจากสาม burst เป็นสี่ burst นะครับ ตามที่เคยแจ้งไว้ก่อนที่จะถูก nerf มาครั้งหนึ่งนะครับ เจ้านี่ถูก buff เป็น missile สี่ burst ก็คือสามช่อง สาม burst หนึ่งช่อง แล้วก็หนึ่ง burst หนึ่งช่องนะครับ ซึ่งยังไม่การันตี หมายความว่าถ้ายังไม่อัปเดตวันที่หนึ่งอย่าเพิ่งการันตีนะครับ เขาอาจจะเอาออกก็ได้ถ้ามันโกงเกินไป ส่วน สองหนึ่งสี่ห้า นะครับ จะเพิ่มเครื่องยิงลูกระเบิดมานะครับ ติดไปสองป้อมเพิ่มความน่ากลัวน่าเกรงขามขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับ สองหนึ่งสี่ห้า ที่เป็น Destroyer นะ ต่อมาราคา ยู เอส เอส ซี จี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด จะคุ้มขึ้นเมื่อมีตอร์ปิโดเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกนะครับ เจ้านี่จะไม่หงอยไม่แพ้เรือดำน้ำง่ายๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังกากอยู่ดีนะ <laughs> แล้วก็ USS New Hampshire นะครับ บี บี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ เจ้านี่ราคาขึ้นพรวดเลยนะ ใครมีอยู่แล้วก็รีบขายตอนนี้นะ โอกาสมาแล้วนะครับ buff เป็น missile จาก สอง ลูกช่องละลูกเป็น สี่ burst นะครับ ก็ยังน้อยอยู่นะ ผมอยากให้มันมีสัก ห้าหก burst นะครับ เพราะว่ามันดูแท่นปล่อย missile มันดิ โคตรอลังการเลย ซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งจริงๆ แล้วก็ missile ของ Aegis นะครับ ได้ buff นะ เป็นลูกละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ออก สอง ลูกนะครับ สอง burst ถ้าเท่ากับออก สี่ ลูกนะครับ ปกติจะออกแค่ สอง ลูก ตอนนี้จะออกเป็นทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณนะครับ Aegis ก็ได้ buff ด้วย แล้วก็เรือนอื่นก็ได้อาจจะได้ buff นะครับ ผมอาจจะหลุดข้อมูลไปบ้างต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง มา test เรื่องอาวุธกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไป test เนี่ย ผมรอมันลง พี ซี ก่อนดีกว่า ผมมาเล่น test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ของใหม่กันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ย ผมรู้แล้วว่าในมือถือเนี่ยมันจะ lag มากร้อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ก็อยากให้ลดมาเล่นเหลือเฉลี่ยหรือว่าสูงนะครับ หรือหรือเปิดสูงเลยเปิดสูงแล้วน้ำต่ำแล้วก็ปิดไปเลย post progress เนี่ยภาพไม่สวยหน่อย อาจจะเป็นเหมือนตอนที่เราเล่นสมัยก่อนนะฮะ แต่ลื่นขึ้นเยอะนะครับ เจ้านี่จะเป็นตัวกินแบตมากเลยนะครับสำหรับเจ้าโพสต์การประมวลผลจะทำให้ภาพสวยขึ้นมากเลย แล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยเอาเท่าที่ไหวครับ หกสิบ เก้าสิบ ก็ลื่นแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะสำหรับผมอย่างผมเนี่ยเอฟเฟกต์ก็ต้องเป็นเลนลองปิดไปเนี่ยเราก็จะทำให้เกมมันลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่าไปเปิดครับ เปิดแล้วมันร้อนเล่นไม่สนุกก็อย่าไปเปิดฮะ เอาไว้จะอัดคลิปแล้วเราค่อยมาเปิดอีกทีหนึ่ง อย่างถ้าผมเปิดร้อนๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแบบไม่ซีเรียสเลยก็อยากให้ปรับประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฉลี่ย อย่างนี้ประมาณนี้เลย แค่นี้ จะได้เล่นไม่ไม่ปวดหัว ได้ภาพที่ตัวเรือด้วยนะครับ แต่บรรยากาศเกมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเปิด post progress ปุ๊บจะได้เรื่องแสงเงาและสีมานะครับ ก็ดูดูสวยขึ้น ก็แล้วแต่ความชอบครับ แต่ถ้าอยากให้เล่นลื่นก็แนะนำเปิด เอฟ พี เอส ให้เยอะ ปิดให้ให้หมดเลย ภาพเฉลี่ยอะไรเฉลี่ยให้หมดแค่นี้ครับ เล่นลื่นแน่นอนสำหรับเครื่องเกี่ยวกับพวก Dimensity นะ อย่างผม Xiaomi สิบสอง นี่ก็เริ่มกระตุกแล้ว สงสัยจะได้เลิกเปลี่ยนหรือไม่ก็ <laughs> เปลี่ยนอย่างอื่นแทน สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปอาจจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวทั้งหมดเพราะว่าอุปกรณ์ในการรีวิวไม่อำนวยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถอัดคลิปบนหน้าจอได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันใช้อะไรอัด <laughs> อัดในคอมจนลืมว่าอัดในมือถือเป็นยังไงแล้วนะครับสำหรับการ test เรือเดี๋ยวผมมา test ให้ตอนอัปเดต launcher เสร็จนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ อี พี หน้าโชคดีจะปืนครับ สวัสดีครับ